ถึงเวลาลา Warner Brother Christopher Nolan หอบโปรเจกต์ใหม่ไป Universal Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลเฟเดอร์เหมือนเดิมนะครับเรากลับมาพร้อมกับข่าวสารความเคลื่อนไหวแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวงการภาพยนตร์นะครับดังนั้นใครไม่อยากจะพลาดเรื่องราวเหล่านี้ ติดตามได้ทาง YouTube Channel Major Group ครับ Christopher Nolan อำลา Warner Brother ที่ร่วมสร้างผลงานระดับคลาสสิกมาด้วยกันมากมายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หลังจากร่วมงานกันมาประมาณ 20 ปีครับ โดยตัว Christopher Nolan ตัดสินใจหอบโปรเจกต์หนังดราม่าที่เล่าเรื่องราวของการคิดค้นระเบิดนิวเคลียร์ไปสร้างกับ Universal Picture แทนครับ หลังจากจุดเริ่มต้นกับการสร้างหนังเรื่อง Insomnia ในปี 2002 กับ Warner Brother นะครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Christopher Nolan ก็กลายเป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าของ Warner Brother มาโดยตลอดครับ แล้วก็ร่วมสร้างผลงานที่ประสบความสำเร็จด้วยกันมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นไตรภาคแบทแมนที่หนังภาค 2 อย่าง The Dark Knight กับ The Dark Knight Rises ทำรายได้ผ่านหลัก 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐได้ทั้ง 2 เรื่องครับ รวมไปถึงหนังไซไฟที่ประสบความสำเร็จทั้งแง่รายได้ และคำวิจารณ์ไม่ว่าจะเป็น Inception รวมไปถึง Interstellar ครับ แต่เมื่อปีก่อนครับได้เกิดปัญหาขึ้นเพราะผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสนั่นแหละครับทำให้การฉายหนังไซฟิกชันเรื่อง Tenet ของ Christopher Nolan ที่ทำให้เกิดความคิดเห็นไม่ตรงกันระหว่าง Christopher Nolan กับทาง Warner Brother ครับเมื่อทาง Warner Brother ตัดสินใจฉายหนังเรื่องนี้พร้อมกับการเผยแพร่ลงในสตรีมมิ่งครับตัวของ Christopher Nolan เองถึงกับเรียก HBO Max บริการสตรีมมิ่งของ Warner Brother ว่าเป็นสตรีมมิ่งที่ห่วยที่สุดในวงการกันเลยทีเดียวครับ ต่อจากนั้นหลายเดือนผ่านมานะครับก็มีข่าวลือมาโดยตลอดครับว่า Christopher Nolan น่าจะพอแล้วกับการทำงานกับ Warner Brother และกำลังฟังข้อเสนอจากสตูดิโอทั่วทั้งฮอลลีวูดเพื่อจะเป็นบ้านหลังใหม่ในการทำงานของเขาครับกับหนังที่จะเล่าเรื่องราวของเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์ที่ว่ากันว่าจะเป็นผลงานเรื่องต่อไปของเขาครับแล้วล่าสุดค่อนข้างแน่นอนแล้วครับเมื่อ Christopher Nolan เลือกที่จะทำหนังเรื่องนี้กับ Universal Picture ครับโดยมีข่าวว่า Christopher Nolan ส่งโปรเจกต์นี้ให้กับหลายสตูดิโอพิจารณาครับไม่ว่าจะเป็น Paramount Sony รวมไปถึงพวกบริการสตรีมมิ่งอย่าง Apple แต่สุดท้ายข้อเรียกร้องอะไรบางอย่างของเขาก็ทำให้สตูดิโอเหล่านั้นไม่สามารถยอมรับข้อเสนอได้ครับมีเพียง Universal Picture เท่านั้นครับที่พร้อมจะทำงานกับ Christopher Nolan มากที่สุด มีแหล่งข่าวใกล้ชิดให้ข่าวมานะครับว่าหนังได้รับไฟเขียวให้สร้างได้อย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็น่าจะเปิดกล้องในไตรมาสแรกของปี 2022 ครับโดยหนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกาผู้เป็นบิดาของระเบิดปรมาณูครับโดยเขาเป็นผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการการสร้างระเบิดปรมาณูในโครงการแมนฮัตตันสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับโดยมีข่าวนะครับว่าซิลเลียนเมอร์ฟี่น่าจะมารับบทสำคัญในหนังเรื่องนี้ครับโดยหนังจะเป็นแนวอิงประวัติศาสตร์เล่าเรื่องราวของบุคคลที่เคยมีตัวตนอยู่จริงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ Christopher Nolan ไม่เคยทำหนังอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ แม้แต่ดันเคิร์กเองก็เลือกจะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ตัวละครเกือบจะทั้งหมดที่อยู่ในเรื่องดันเคิร์กเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แต่งขึ้นมาใหม่นะครับเนื้อหาจึงเป็นเพียงแค่อิงประวัติศาสตร์เท่านั้นครับว่ากันว่าข้อตกลงในการทำหนังของทั้งสองฝ่ายที่จะทำงานร่วมกันนะครับก็คือการใช้ทุนประมาณ 100 ล้านเหรียญสหรัฐครับและค่าการตลาดอีก 100 ล้านเหรียญสหรัฐ ตัวโนแลนเองมีสิทธิ์ในขั้นตอนของความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดนะครับโดยจะเข้าไปรับส่วนแบ่งจากรายได้ประมาณ 20%จากการฉายในโรงภาพยนตร์ 100 วันแรกครับโดยสตูดิโอจะไม่ส่งหนังเรื่องอื่นฉายใน 3 สัปดาห์ก่อนหน้า และหลังจากที่หนังเข้าฉายครับดังนั้นต่อไปนี้เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของ Christopher Nolan จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรครับแต่ที่แน่ๆไม่ได้อยู่กับ Warner Brothers แล้วครับต่อไปนี้เราจะได้เห็นงานของ Christopher Nolan อีกหนึ่งเรื่องจาก Universal Studio ครับและนี่คือทั้งหมดของ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับคราวหน้าจะกลับมาพร้อมกับข่าวของใครนั้นอย่าลืมติดตามครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจินวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ